แล้วก็มาถึงรายการนี้นะครับเป็นตะกรุดพร้อมลูกขั้นนะครับแล้วก็พยัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับจัดสร้างในยุคปี248กว่านะครับถึง 2490 นะครับนี่พยัญหลวงพ่อเดิมก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับเป็นยันประจำองค์ท่านนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะดูง่ายนะครับคลาสสิกมากน่าใช้นะครับพร้อมตะกรุดทองแดงนะครับพร้อมลูกขั้นเลยนะครับนี่สวยสมบูรณ์น่าใช้นะครับถึงแม้จะผ่านการใช้มาบ้างสักเล็กน้อยนะครับ FC ผมประกันการันตีให้นะครับเก๊เอามาคืนผมนะครับรับประกันแท้ให้นะครับหิ่งๆบ้านๆนะครับถ้าพระบ้านไม่แท้แล้วไม่รู้จะเอาไหนมาแท้แล้วนะครับนี่นะฮะนี่ผ่านการใช้นะครับนี่แต่คลาสสิกดูง่ายนะครับแม้จะเป็นลูกขั้นนะครับและตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดชุด5ดอก นะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตัวจริงเสียงจริงนะครับ FC นานๆจะได้มานะครับ นะฮะ2 นิ้วครึ่งนะครับตะกรุด2 นิ้วครึ่งนะครับพร้อมลูกขั้น นะครับนี่พร้อมลูกขั้นนะครับเป็นตะกรุดชุด5ดอกนะครับ FC แล้วก็พร้อมพยันเลยนะฮะนี่คลาสสิกดูง่ายนะครับคลาสสิกดูง่ายเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะ ฮะนี่ ดูสิ FC นี่คลาสสิกนะครับคลาสสิกมากนะฮะ เอาไว้ใช้นะครับเอาไว้ใช้คุ้มนะครับ FC ราคานี้คุ้มเดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้นะครับ FC นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมนี่นะครับ1ดอก2ดอก นะครับเอาไปแยกให้ลูกหลานใช้เลย ยังคุ้มเลย3ดอก4ดอก5ดอกนะครับดอกไปเปื่อยผมเคยได้มานะครับเฉพาะลูกนี้ก็ขายลูกเป็นพันแล้วนะครับเนี่ยผมเคยเอามาแยกขายนะครับแล้วเฉพาะดอกนี้ก็หลักพันแล้วนะครับนะฮะตะกรุดชุดเนี่ยนะครับ ผมเอา 4,500 บาทนะครับผ้ายันผมเอา 2,000 บาท นะครับ 4,500 กับ 2,000 นะครับ FC นะฮะของมาคู่กันนะครับ FC นะฮะก็ สายหลวงพ่อเดิมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ FC สายหลวงพ่อเดิมไม่ควรพลาดก็ถ้ามันตัดไปหรือยังไงก็คงต้องพักเบรกนะครับ FC เพราะว่าความตามจำเต็มอีกแล้วนะครับเริ่มสะดุดแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก็สะดุดไปแล้วทีหนึ่งมาถึงรายการสุดท้ายเดี๋ยวผมจะรีบเลยแล้วกันนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อดิเลกวัดหนองทรายนะครับอาจารย์ดิเลกนะครับก็องค์นี้เป็นกรรมการนะครับเนื้อเงินกรรมการนะครับ FC เนื้อเงินกรรมการผมไม่เคยเอามาไลฟ์สักทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีโอกาสเอามาแบ่งปัน FC นะครับนี่นะฮะนี่เนื้อเงินหายากมากนะครับเนื้อ ทองแดงมันปู 3,500 นะครับกระไหลทองก็ 5,000 ที่เคยเอามาขายนะครับเนื้อเงินยังไม่เคยเอามานะครับเนื้อเงินเนี่ยจะสร้างน้อยหายากนะครับนี่นะฮะนี่เป็นก้นแบบนี้เลย นะฮะนี่นะครับคลาสสิกคลาสสิกมากนะครับสำหรับนี่เนื้อเงินเห็นไหมฮะนี่พระอาจารย์เหล็กวัดหนองทรายนะครับใครยังไม่มีเงินนะครับเอาไปเลยนะครับนี่จมูกโด่งๆเลยโด่งเฟี้ยวเลยนะครับบล็อกเงินด้วยนะครับนี่ มีดอกจันในซอกแขนนะครับนี่หนึ่งจุดๆเนี่ยเขาเรียกดอกจันเห็นไหมครับนี่คลาสสิกมาก นะครับนี่ ไม่ต้องกลัวเก๊นะ ผมรับประกันให้หลวงพ่อดิเรกเนี่ยมีเก๊ทุกรุ่นเลยนะ FC นะครับ นะฮะระวังกันให้ดีนะครับ ระวังกันให้ดีนะ ปัจจุบันนี้เก๊ทุกรุ่นแล้วนะครับนี่นะฮะผมไปเอามาจากวัดทั้งนั้นแหละครับ เอามาจากวัดตั้งแต่ท่านยังไม่ดังยังไม่ค่อยมีคนรู้จักท่านเลยนะครับณปัจจุบันนี้ก็ใครก็เป็นลูกศิษย์นะฮะนี่นะฮะ ผมก็มีโอกาสเอามาแบ่งปัน FC นะครับองค์นี้นะครับผมเอา 13,000 บาทนะครับศักดิ์ศรีเนื้อเงินนะครับ สดได้ผ่อนได้นะครับ เป็นกันเองได้เลยนะครับสำหรับFC ที่ต้องการอะไรนะครับแคปแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย ผมรับประกันแท้ให้ทุกชิ้นนะครับ ไม่มีวัดดวงนะครับ FC ก็ถูกบ้างแพงบ้างคุยกันได้นะครับ FC มีระบบผ่อนชำระ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางให้ FC เนาะรายการนี้ก็หมดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC ขอฝากให้ FC ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ เมตตา ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงห่วงใยนะครับ ตลอดมาไม่ว่าเช้าไหนก็ตามจะมีหลาย ๆ คนเข้ามาทักทายสอบถามกันก็ขอกราบขอบพระคุณ มาก ๆนะครับ FC ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ 0835936287 รับประกันพระแท้ นะครับ ตลอดชีพ สวัสดีครับ